ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Grage แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคต เทคโนโลยีการบินล้ำสมัยและนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศ หากคุณหลงใหลในเครื่องจักรอันล้ำสมัยและต้องการติดตามความก้าวหน้าล่าสุด คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ Lockheed Martin SR-72 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนขนานนามว่าเป็นทายาทของ SR-71 Blackbird เครื่องบินในตำนานซึ่งกำลังถูกพัฒนาเพื่อพลิกโฉมความเร็ว ความล่องหนและขีดความสามารถในการลาดตระเวนในสงครามสมัยใหม่ SR-72 ไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดอีกต่อไป เพราะทีมพัฒนา Skunk Works ของ Lockheed Martin ซึ่งขึ้นชื่อด้านโครงการการบินลับระดับแนวหน้ากำลังสร้างเครื่องบินไฮเปอร์โซนิกลำนี้อย่างจริงจัง เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาให้บินได้ที่ความเร็วสูงถึงแมคหกหรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ทำให้มันสามารถหลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศใดๆในโลกได้อย่างง่ายดายไม่สามารถถูกจับได้ระหว่างปฏิบัติภารกิจทางลาดตระเวนหรือโจมตี ตัวขับเคลื่อนแบบผสมผสานที่เรียกว่า Turbine Based Combined Cycle ผสานเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ธรรมดาสำหรับความเร็วต่ำและสอแครมเจ็ตสำหรับความเร็วไฮเปอร์โซนิก ทำให้ SR-72 สามารถบินขึ้นจากรันเวย์แบบเครื่องบินทั่วไป และเร่งเข้าสู่โหมดไฮเปอร์โซนิกเมื่อถึงระดับความสูงที่กำหนด โครงสร้างของ SR-72 ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความล่องหนและความเร็ว โดยรูปทรงสีดำเรียบหรูวัสดุป้องกันเรดาร์ขั้นสูง และการใช้วัสดุผสมที่ทนต่อความร้อนระดับสูงที่เกิดจากความเร็วมหาศาล โครงสร้างที่เพรียวบางช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน ทำให้ไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังมีประสิทธิภาพสูงในภารกิจต่างๆ ในส่วนของห้องนักบินและระบบควบคุม เครื่องบินลำนี้คาดว่าจะติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบปัญญาประดิษฐ์ล้ำสมัย เพื่อช่วยในการนำทางและควบคุมภารกิจ โดยมีความเป็นไปได้ที่จะมีทั้งรุ่นที่มีนักบินและไม่มีนักบิน คาดว่าจะมีระบบการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ การเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม และความสามารถในการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ อาวุธที่ติดตั้งแม้จะยังเป็นความลับแต่มีแนวโน้มว่าจะเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ที่สามารถทำลายเป้าหมายก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะทันตั้งตัว ในภารกิจลาดตระเวนเครื่องบิน SR-72 อาจเปลี่ยนเกมไปอย่างสิ้นเชิงเพราะมันสามารถเก็บข้อมูลข่าวกรองจากพื้นที่หวงห้ามได้รวดเร็วกว่าดาวเทียมหรือโดรนใดๆเป็นการเชื่อมโยงช่องว่างระหว่างเครื่องบินไร้นักบินและเครื่องบินขับไล่ มีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในสงครามสมัยใหม่ เพราะสามารถปฏิบัติการและกลับฐานได้ก่อนที่ศัตรูจะรับรู้หรือโต้ตอบได้ทัน จากรายงานในปี สองพันยี่สิบหก และการทดสอบต้นแบบที่คาดว่าเกิดขึ้นจริง ทำให้มั่นใจว่าโครงการนี้กำลังก้าวหน้าไปสู่เครื่องต้นแบบที่พร้อมใช้งานอย่างเป็นทางการ แม้รายละเอียดส่วนใหญ่จะยังเป็นความลับทางการทหาร แต่ชุมชนด้านการบินและกลาโหมต่างเห็นตรงกันว่า SR-72 จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง เครื่องบินลำนี้ไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว แต่มันคือก้าวกระโดดของอำนาจทางอากาศในยุคถัดไป ที่ระบบไฮเปอร์โซนิกจะกลายเป็นมาตรฐาน และเมื่อคู่แข่งระดับโลกกำลังเร่งพัฒนาเทคโนโลยีในด้านเดียวกัน SR-72 จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร ขอบคุณที่รับชมวิดีโอล่าสุดของเราเกี่ยวกับ Lockheed Martin SR-72 ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำสมัย การบินทหารและยานพาหนะในอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่อง MAS Auto Grage แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป